ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ครูผู้เป็นหลักชัยให้กับศิษย์ ฉลาดคิดฉลาดทำนำทางก้าว ชัยชนะนำพาศิษย์สู่ดวงดาว น้ำใดเล่าประเสริฐเท่าน้ำใจครู อ้อมอกอุ่นโอบกอดศิษย์ด้วยความรัก ผู้ปกปักปลอบใจให้ศิษย์สู้ มีพระคุณมากล้นคือพ่อครู คุณความดีครูคงอยู่ตลอดกาล อภิสิทธิ์มวลคำลา จากวันนั้นสู่วันนี้เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจของคุณครูฉลาดชัยน้ำอ้อม ในชื่อของคนที่เรียกแทนตนเองได้อย่างเต็มปากว่า ครู คุณครูฉลาดชัยน้ำอ้อม เกิดวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ บ้านผำ ตำบลโนนสว่าง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านผำ พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ณ โรงเรียนอุ่มเม่าสิงไคล พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ณ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูงจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ หรือในปัจจุบันเรียกมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช วิชาเอกประถมศึกษา ด้วยความมานะวิริยะอุตสาหะ และการเล็งเห็นคุณประโยชน์จากการศึกษาของบิดาและมารดา ส่งผลให้ในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบห้า คุณครูฉลาด ไชยน้ำอ้อม เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูสอง ณ โรงเรียนบ้านหนองจาน อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเดิม ที่โรงเรียนไตรคามสามัคคี ตำบลโนนสว่าง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด จนได้ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นนิมิตหมายอันดี คุณครูฉลาด ไชยน้ำอ้อม ได้ย้ายจากโรงเรียนไตรคามสามัคคี มายังโรงเรียนบ้านผำโนนสว่าง สร้างความปิติยินดีให้แก่ครอบครัว นักเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านผำโนนสว่างเป็นอย่างยิ่ง คุณครูฉลาดไม่หยุดที่จะศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเอง จากอาจารย์หนึ่งระดับ หนึ่งถึงห้า เป็นอาจารย์สองระดับ ห้าถึงเจ็ด เมื่อบ้านเมืองมีกฎหมายการปกครองที่เปลี่ยนแปลงไป ให้ครูต้องมีวิทยาฐานะเป็นคศหนึ่งถึงห้า คุณครูฉลาดได้พัฒนาตนจนปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ หรือคศสาม ด้วยคติที่ว่า ความพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จ คุณครูฉลาดเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพยิ่งของลูกหลาน เป็นพี่ เพื่อน น้องที่ดีขององค์กร เป็นบุคคลตัวอย่าง อันน่าเอาเยี่ยงสำหรับลูกศิษย์ลูกหา คุณครูฉลาดได้เฝ้าเพียรสั่งสอนศิษย์เรื่อยมา จนถึงวันสุดท้ายของอายุราชการ ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าเฝ้าฝึกฝน ให้เป็นคนมีสง่าผ่องราศี อบรมจิตอบรมใจใฝ่ความดี สอนให้มีวิญญาณความเป็นคน วันเวลาผ่านมาแล้วสี่สิบปี เป็นวันที่เรือจ้างวางหางเสือ ครูฉลาดใช้น้ำอ้อมผู้พายเรือ ผู้ทำเพื่อศิษย์รักจักวางพาย ไม่มาแล้วโรงเรียนที่แสนรัก คิดถึงนักเพื่อนครูอยู่อาศัย คิดถึงเด็กคิดถึงอาคารอยากจะไป เพียงเด็กได้มีความรู้คู่จัญญา วันนี้มาเกษียณแล้วราชการ ต้องอยู่บ้านเลี้ยงหลานอีกนานโข จะเข้าวัดทำบุญให้ใหญ่โต เป็นร่มโพธิ์ทองเย็นลูกหลานไป เกษียณสุขเกษียณสันวันมาถึง ขอพึ่งบุญบารมีที่อาศัย ให้จำคุณครูฉลาดผู้นำชัย เป็นเสาใหญ่ค้ำผอสอตลอดกาล
ปาเจราจาริยาโหนติ คูนุตารา นุสาสการา นบสิบนิ้วเนื้อสี